ปรับลดราคากันอีกแล้วสุดพิเศษสุด Suzuki Celerio หนึ่งจุดศูนย์ GL ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้ รถสวยๆ ราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ใครสนใจรถประหยัดน้ำมันเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ ประหยัดเงินในกระเป๋ามากมายทีเดียว ได้รถปีใหม่ๆ สภาพใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้ต้องรีบเลย รถดีขับดีต้องที่นี่นะครับ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกครับ ใครสนใจซื้อสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี เอาที่ชอบเอาที่ใช่วิดีโอคอลก็ได้นะครับ จัดส่งทุกจังหวัด จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ ใครสนใจคันนี้รีบด่วนๆ มีมาไม่บ่อยครับ สีพิเศษด้วย สีตัวโชว์พิเศษเลย ใครสนใจนะครับ เช็ครถโทรก่อนนะครับ หรือว่าอยากจะจองรถคันนี้โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า Celerio น่าใช้สุดๆ ประหยัดน้ำมันโคตรสุดเลยนะครับเพื่อนๆ คันนี้ และไอเทมด่วนๆเลย